มิลินทปัญหาของกรมศิลปากร มิลินทปัญหาเมณฑกะปัญหาทุติยวรรค ตถาคตัสสะอเภชปริสปัญหาที่แปดถามว่า ท่านกล่าวว่า พระตถาคตมีบริษัทไม่แตก เหตุอะไร พระเทวทัตทำลายภิกษุห้าร้อยให้แตกได้เล่า สมเด็จพระเจ้ามิลินภูมินทราธิบดีมีพระราชโองการตรัสว่า พันเตนาคเสนะ ข้าแต่พระนาคเสนผู้ปรีชา พระผู้เป็นเจ้ากล่าวกับโยมว่า ตถาคโต สมเด็จพระตถาคตทศพลญาณเจ้าอเพชะปริโส มีบริษัทมิได้แตก ว่ากับโยมกรณีแล้ว ปุณะจะ ครั้นต่อมาเล่า พระผู้เป็นเจ้ากล่าวอีกว่า พระเทวทัตทำลายพระภิกษุห้าร้อยให้แตกแล้วพร้อมกันขณะเดียว นี่แหละ คำทั้งสองไม่ต้องกัน ครั้นจะเชื่อคำเดิมว่าพระตถาคตทศพลญาณเจ้า มีหมู่บริษัทมิได้แตก คำที่ว่าภิกษุทั้งหลายห้าร้อย พระเทวทัตทำลายให้แตกแล้วคราวเดียวนั้นก็ผิดเป็นมิจฉาถ้าจะเชื่อเอาคำที่ว่า พระเทวทัตทำลายภิกษุห้าร้อยให้แตกแล้วพร้อมกันนั้น คำที่ว่า พระสัพพัญญูมีหมู่บริษัทไม่รู้แตกก็จะผิดเป็นมิจฉา ตกว่าคำทั้งสองไม่ต้องกัน อายังปัญโหอันว่าปริศนานี้ อุภโตโกติโกเป็นอุภโตโกติ คันดิโกฟั่นเฟือคันดิกะตโรเหลือที่จะฟั่นเฟือ โสปัญโหปริศนานี้ตวานุปัตโตมาถึงพระผู้เป็นเจ้าแล้ว อันหนึ่งเล่า ปัญหานี้เป็นที่เดียรถีถือปรัปวาท จะข่มขี่เป็นราคีเข้ามา อันหนึ่งปัญหานี้ อาวุโต ร้อยทั่วไปร้อยตลอดไปโอทุโน หุ้มห่อครอบงำทำให้สงสัยเคลือบแคลง ทัสเสหิ พระผู้เป็นเจ้าจงสำแดงซึ่งกำลังปัญญาพระผู้เป็นเจ้า มิให้ปรัปวาทอาจเข้ามาครหาติเตียนได้ในการบัดนี้ พระนาคเสนผู้ประเสริฐสงฆ์อรหันต์ อันทรงญาณปฏิสัมภิทา จึงมีอริยวาจาวิสัชนาว่า มหาราชะ ขอถวายพระพรสมเด็จพระบรมโลกุตมาจารย์ญาณสัพพัญญูผู้พิเศษเป็นอเพชบริษัทมิได้มีบริษัทแตก แต่พระภิกษุทั้งห้าร้อย พระเทวทัตทำลายให้แตกแล้วพร้อมกันคราวเดียวได้ บพิตรสงสัยว่า พระมหากรุณาเจ้ามีบริษัทมิได้แตก แต่ไฉนพระเทวทัตจึงทำลายภิกษุห้าร้อยของพระมหากรุณาให้แตกแล้วพร้อมกันขณะเดียวได้ บพิตรสงสัยกรณี จะเป็นไรมี จะวิสัชนาให้หายคลายจากสงสัย ซึ่งพระเทวทัตทำลายบริษัทนั้น จะว่าบริษัทนั้นไม่แตกอะไรได้ จำต้องแตก เพราะเมื่อเหตุเครื่องทำลายให้แตกมีอยู่ แม้มารดาต้องแตกจากบุตร บุตรก็ต้องแตกจากมารดา บิดากับบุตรและพี่ชายกับน้องหญิงพี่หญิงและน้องชาย สหายกับสหายก็ต้องแตกจากกันเรือที่เขาขนานติดต่อกันไว้ด้วยไม้ทั้งหลาย ครั้นถูกคลื่นละลอกซัดเข้าก็ยังแตกจากกันได้ รุกโข รุกขชาติมีดอกออกผลดกนักหนา มีโอชารสหวานอร่อยล้น ก็ยังแปรปรวนวิการวิกลกลับกลายแตกออกจากรสเดิมไป ด้วยบรเพชรสะเดาขมเข้าพัวพันเกี่ยวข้อง สุวรรณังชาตรูปัง เงินทองย่อมหม่นหมองผิดสีเป็นราคีกลับกลายทำลายไปจากธรรมชาติเดิม เพราะระคนปนกับโลหะ มหาราชะ ขอถวายพระพร เมื่อมีเหตุเข้าประกอบแล้ว สิ่งทั้งหลายย่อมจะแตกทำลายจากกันได้ดังนี้ อันคำว่าพระตถาคตเจ้ามีบริษัทมิได้แตกนี้ เนโสอธิปายโยวินยูนัง จะเป็นที่ประสงค์แห่งท่านผู้ทรงปัญญา เป็นนักปราชญ์นั้นหาไม่ได้ เนโสพุทธานังอธิมุตติ จะได้ถูกพระอัธยาศัยแห่งสมเด็จพระพุทธเจ้านั้นก็หาไม่ได้เนโสปันดิตานังฉันโท จะเป็นที่ชอบจิตเจริญใจ แห่งบัณฑิตชาตินักปราชญ์ทั้งหลายนั้นก็หาไม่ได้ ด้วยเหตุว่าเป็นถ้อยคำไม่ตรงกับพระธรรมเทศนาที่พระตถาคตเจ้าตรัสไว้ในพระไตรลักษณ์ว่า ธรรมชาติทั้งปวง เป็นพิธนธรรม มีสภาวะจะแตกจะทำลายหมดสิ้นทั้งนั้น ตัถะการนังอัตถิ แต่ที่ว่าบริษัทของพระตถาคต ไม่รู้แตกไม่รู้ทำลายนั้น เป็นเพราะมีเหตุที่พระองค์ทรงประพฤติสังคหวัตถุธรรมทั้งสี่ประการบริบูรณ์เต็มที่ ไม่ทรงประพฤติธรรมอันเป็นที่ข้าศึกแก่สังคหวัตถุทั้งสี่นั้นเลย มหาบพิตรเคยทรงสดับบ้างหรือไม่ว่า ยะโตกุโตปิแต่ไหนแต่ไรมา พระตถาคตเจ้าทรงหยิบฉวยถือเอาของที่เขาไม่ได้ให้ หรือตรัสปราศัยพระวาจาอันไม่น่ารัก เป็นเครื่องชักให้บาดหู และสมเด็จพระบรมครูประพฤติสิ่งไม่เป็นประโยชน์แก่ตนและผู้อื่นวางพระองค์ไว้ในฐานไม่สม่ำเสมอ เป็นคนประพฤติลำเอียงไม่เที่ยงธรรมด้วยอำนาจอคติดังนี้อาตมาไม่ได้เคยสดับเลย เตนะวุจติตถาคโตอเพชะปริโส เพราะเหตุนั้น นักปราชญ์ทั้งหลายจึงกล่าวสรรเสริญพระองค์ว่า พระตถาคตเป็นผู้มีบริษัทไม่รู้ทำลายดังนี้ตยาเจตังมหาราชะ ดูรานะบพิตรพระราชสมภารผู้ประเสริฐ มหาบพิตรเคยได้ยินได้ฟังได้ทรงทราบบ้างหรือว่า ในพระพุทธพจน์อันประกอบด้วยองค์เก้าประการ คัมภีร์ใดนิกายใดสูตรใด มีบ้างหรือว่า บริษัทของพระตถาคตแตกทำลายออกไป ด้วยเหตุนี้ด้วยเหตุนี้ ที่พระองค์ทรงกระทำไว้ในเวลาที่ยังเสวยพระชาติเป็นพระโพธิสัตว์ ขอถวายพระพร สมเด็จพระเจ้ามิลินปินประชา มีพระราชโองการตรัสว่า พันเตนาคเสนะ ข้าแต่พระนาคเสนผู้ปรีชา ความข้อนี้จะได้มีในโลกหาไม่ได้ โยมก็ยังไม่ได้ฟัง พระผู้เป็นเจ้าวิสัชนามานี้ไพเราะเพราะนักหนา สัมปติฉามิโยมจะรับเอาถ้อยคำจำไว้ในการบัดนี้ ตถาคตัสสะอเพชะปริสะปัญหาเป็นคำรบแปดจบเพียงนี้